สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนี่ครับฐานทัพอากาศดอนเมืองวันนี้เป็นวันเด็กดูคนคน คนเยอะมากเลยวันนี้ ขนาดคนยังติด นับภาษาแล้วเออแต่วันปีนี้รถไม่ติด คนโอ้โห นี่ครับมาทุกปี เนี่ยเมื่อกี้มาตังกาเชอแตมก็ลงเนี่ย แล้วไปวนจอดรถนู่นไปจอด อืม เออ ได้เรื่องแล้ว <laughs> คนเยอะคนเยอะ อืม
อีกสองร้อยเมตร
นั่นนะ
คุณจะถึงจุดหมาย
รังสฤษดิ์ นี่นี่ไอ้ชมงานวันเด็กแห่งชาติ ระยะทางที่แปดร้อยห้าสิบโอ้เป็นกิโลเลยนะ โอ้อ๋อตรงนี้ไม่มีกระสุนไม่เป็นไร <laughs> เมื่อกี้เชิงนู้นมีกระสุน อืม โอ้โหคนเยอะปีนี้เนี่ยมาตางกับเจอแตมก็ลงตรงนี้เมื่อกี้แล้วก็ก็เข้าไปก่อนสบายใจเฉิบละ จะมาเอาลูกฟุตบอลอีกละ นี่ครับศาลผ่านศึก คนเยอะมากปีนี้ หรือว่าเรามาเช้า พอเรามาเช้าเนี่ยรู้สึกว่าคนจะเยอะมาก แต่วันนั้นเรามาที่บ่าย ตอนบ่ายนี่นี่นี่คนก็เริ่มทยอยกลับมันแล้วนะ ไม่เห็นมีของอะไรติดไม้ติดมือเลยปีนี้ สงสัยลูกฟุตบอลไม่มา <laughs> หน่วยกิจรายการทัพอากาศ โอ้โห คนเยอะคนเยอะเป็นงานกาชาดเลย เนี่ยเดินไปประมาณแปดร้อยห้าสิบ โอ้เนี่ย มาตังก็เคยมาถ่ายรูปตรงเนี้ยจำได้ ถ่ายรูปกับทหารตอนเด็กนู่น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 เครื่องบินมาแล้ว เครื่องบินมาแล้ว ตื่นเต้นกับเสียงเครื่องบินนู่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 นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว นู่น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 รีบรีบแล้วรีบรีบ แต่เมื่อเช้าเหมือนกิฟเพนเลยนะกิฟเพนเลย เอฟ สิบหกเลยเนาะ นี่ นี่ คนเยอะคนเยอะ ไหนได้ยินแต่เสียง อ๋อ นี่นี่คนยิบยิบเลย โอเค